สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ nuplechannel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้เนาะแปลกตานิดนึง จะไม่ได้เป็นการดูไพ่ดูดวงอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าจะเป็นการเอาไพ่มาเปิดให้ดูค่ะ คืออันเนี้ยเปิ้ลเพิ่งได้มาล่าสุดนะ ใครที่ดู community ก็อาจจะเห็นว่าเปิ้ลมีบอกเนาะว่าเปิ้ลเพิ่งได้ไพ่ล่าสุดมาคือเป็นสีสำรับนี้นะคะ ลงใน community แล้วก็ถามไปก็มีเพื่อนหลายคน บางคนก็อยากให้คะแนนรีวิวไพ่ชุดนี้ชุดนี้อะไรแบบเนี้ย ก็เลยคิดว่าต่อไปเราอาจจะมีการทำคอนเทนต์ในการรีวิวไพ่บ้างเนอะสำหรับใครที่อาจจะชอบสะสมอะไรอย่างเงี้ย จะได้มาลองดูก่อนว่าเออหน้าไพ่เป็นยังไงสนใจไหมแล้วอาจจะไปตำกันอะไรเงี้ย ที่นี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้แนะนำให้ไปเหมือนเสียเงินฟุ่มเฟือยอะไรอย่างงี้เนาะลองดูตัวเองค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในจุดที่โอเคไม่ได้เดือดร้อนนะ ก็สามารถสะสมได้นะคะ เราก็เหมือนเขาเรียก พลีกายพลีชีพ <laughs> ไปซื้อมาก่อนอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เอามาให้ดูกันก่อนนะว่าแต่ละสำรับเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตามความคิดเห็นของเปิ้ลเนาะว่าชอบไม่ชอบอันไหนอะไรยังไงเนี่ยก็จะทยอยทำเรื่อยๆแล้วกันถ้าเมื่อไหร่มีไพ่ใหม่มาพอสมควรก็จะเอามาทำให้ดูเนาะแต่ว่าด้วยความว่าล่าสุดเนี่ยอันนี้คือประมาณกุมภาจนถึงมีนาเนาะเปิ้ลอะได้มาสี่สำรับนี้เลยในช่วงเวลาใกล้ๆกันก็เลยเออเนี่ยได้เยอะพอสมควรแล้วเราก็เลยมาทำว่าไพ่ล่าสุดที่เราได้มาแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้างซึ่งก็จะมีสี่สำรับค่ะอย่างที่เห็นข้างหน้าเนาะอืม ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ tarot นะคะต้องบอกว่ามีไพ่ tarot สองอัน oracle สองอันเนาะไพ่ tarot อันนี้เป็นกล่องใหญ่เลยนะเป็นแบบไพ่ tarot นะแล้วอันนี้ก็เป็นไพ่ tarot เหมือนกันไพ่ tarot คือไพ่ปกติที่มีเจ็ดสิบแปดใบเนาะเราก็คงรู้อยู่แล้วไพ่ tarot หรือไพ่ยิปซีตามที่คนไทยรู้จักกันเนาะแล้วก็อีกสองสำรับค่ะอันนี้เป็น oracle นะคะอันนี้เป็น oracle ความรักนะคะเอ่อนะมีสามสิบสามใบที่เปิ้ลซื้อมาเพราะว่ามันแบบรูปสวยมากเลยก็เลยอะเอามาลองดูแต่ถามว่าจริงๆเราถนัดไพ่ oracle ไหมก็ต้องบอกว่ามันต้องใช้เวลาเนาะความหมายของไพ่ oracle เนี่ยมันอาจจะเหมือนค่อนข้างจะใช้รูปภาพใช้เซนส์อะไรในการดูมากกว่าไพ่ tarot ไพ่ tarot ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ original deck นะต้องบอกแบบนี้คือถ้าเป็น original deck หรือว่าพวก Rider Waite อะไรอย่างงี้เนอะที่มีเจ็ดสิบแปดใบความหมายมันมาตรฐานถูกไหมคะแต่ว่าโอเคพอมันมีไพ่ tarot เหมือนกันแต่ว่าเป็นไพ่เหมือนแบบเออเป็นนักวาดคนอื่นๆขึ้นมาเป็นไพ่สวยงามอะไรแบบเนี้ยมันก็จะคงความหมายเดิมค่ะแล้วก็อาจจะมีความหมายพิเศษตามตามแต่ละคนที่เขาทำขึ้นมาเนอะเป็นเหมือนแบบความหมายเฉพาะ on top ขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยเราสามารถใช้ความหมายนั้นได้แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ศึกษาเราใช้ความหมายเดิมของเจ็ดสิบแปดใบได้ไหมก็บอกว่าสามารถดูได้เนอะเพราะฉะนั้นไพ่ tarot มันจะสะดวกใช้มากกว่าเพราะว่าเหมือนถ้าเรารู้ความหมายเจ็ดสิบแปดใบแล้วเนาะใครยังไม่รู้วิธีนะก็ไปตามเรียนได้ค่ะว่ามีคลิปเรียนฟรีอยู่เนาะส่วนใครดูแล้วยังไม่จุใจอยากจะเรียนเพิ่มเติมก็ ติดต่อมาลงเรียนกับเปิ้ลได้ เปิ้ลมีคอร์สที่เป็นกลุ่มปิดใน Facebook นะคะ ในราคาถูกมากเลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนเอาเรียนไปเป็นเหมือนมีวิชาติดตัวเนอะ เอาไปดูให้ตัวเองหรือจะไปประกอบอาชีพก็ได้นะคะอ่ะส่วนไพ่ Oracle เนี่ยมันยากอย่างที่เปิ้ลบอกใช่ไหมมันต้องใช้เวลาศึกษาความหมายมันก็เฉพาะตัวแล้วก็ใช้ sense อะไรเงี้ย แต่สำรับนี้ Proudly Present นะคะ อันนี้เป็นสำรับที่ชื่อว่าญาณโลก อันนี้เป็น oracle card ของคนไทยนะ อันนี้อาจจะเป็นต่างชาติเนอะทั้งหมดเนี่ยเป็นต่างชาติหมดเลย อันนี้เป็นของคนไทยค่ะ จะมีเพจเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะแชร์เพจไว้ให้นะสำหรับคนที่อยากจะซื้อนะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปด้วยกันแต่แต่ละทีละอันแล้วกันเนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ชุดนี้เลยนะคะ ญาณโลกสมบูรณ์ค่ะ เป็นชุดที่เปิ้ล proudly present ถูกไหมก็เลยนำขึ้นมาพูดก่อนนะ อย่างที่บอกว่าเป็น oracle ของคนไทยนะคะ ชุดนี้จริงๆอ่ะเขาแบ่งเป็น สอง ชุด คือชุดที่หนึ่งเนี่ยมี หกสิบสี่ ใบ แล้วก็ชุดที่ สอง อีก หกสิบสี่ ใบนะ ออกมามันเลยหนาแบบนี้เห็นไหมมีไพ่แบบทั้งหมดในกล่องเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใบที่เขาทำค่ะ คือรอบแรกเนี่ยใบที่ หนึ่ง จนถึงใบที่หนึ่งร้อย เอ่อเอ่อใบที่ หนึ่ง จนถึงใบที่ หกสิบสี่ นะคะ เป็นญาณโลกเฉยๆนะ เสร็จแล้วปุ๊บก็ได้รับความนิยมค่ะ ก็เลยเหมือนออกไพ่ออกมาเพิ่มเป็นชุดที่ สอง คือหมายเลข หกสิบห้า นะจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็กล่องที่สองเนี่ยคือกล่องแรกไม่ได้เอามาโชว์เนอะเอาไปเก็บไว้แล้วนะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เนอะก็เลยไม่ได้สามารถโชว์ได้นะ คือจะเป็นกล่องที่แบบเป็นไซส์ หกสิบสี่ ใบค่ะ คือจะบางๆเนอะก็คือไซส์แบบปกติอันที่แบบครึ่งหนึ่งกว่านี้เนาะ แล้วพอเขาออกชุดที่สองค่ะ เขาเลยทำกล่องใหญ่กว่ามาตรฐานนิดนึง เพื่อที่จะสามารถเอาชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองมารวมกันได้ แล้วเขาก็เลยตั้งชื่อชุดนี้ว่าญาณโลกสมบูรณ์ คือครบแล้วล่ะ สมบูรณ์แล้วล่ะ จาก หกสิบสี่ ใบเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใบ คือถ้าใครมีชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองก็ใส่รวมกันที่กล่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นโชคดีของเปิ้ลที่เปิ้ลอ่ะได้มาพร้อมกันเนาะสำหรับสองชุดก็เลยใช้พร้อมกันเลย บางคนเนี่ยเขาก็เหมือนแบบใช้ชุดที่หนึ่งมาก่อนหน้านี้ไปนานแล้วเนาะเขาก็อาจจะไม่ได้รวมกันสองชุดนะ แล้วบางคนก็แบบมือเล็กใช่ไหมเขาก็ไม่สามารถจะแบบสับไพ่ที่มันหนาขนาดนี้ได้เนี่ยเออมันก็อาจจะยากนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าด้วยความว่าโชคดีเปิ้ลเป็นคนมือใหญ่ <laughs> ก็สามารถสับไพ่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะอืม และไพ่ชุดนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าที่ดึงดูดเลยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่เปิ้ลรู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ มีอะไรลึกลับจริงๆ เวลาเราเปิดไพ่ทุกครั้งเราจะรู้สึกว่าขนลุก รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ที่ตื่นตาตื่นใจที่ทำให้เราได้รู้อะไรแบบนี้เนาะใครที่สนใจอยากจะดูว่าเปิ้ลเปิดไพ่แล้วเป็นยังไงเนาะตามไปดูคลิปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านมาได้ใครเคยดูเปิ้ลจะแปะลิงก์ให้นะใครยังไม่เคยดูตามไปดูได้ค่ะอันนั้นเปิ้ลจะใช้ไพ่ชุดนี้เลยในการทำนายให้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะไพ่ทั้งหมดมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใบนะเราไล่ไปด้วยกันข้างหลังไพ่หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะสีแดงสวยงามนะแล้วก็กระดาษดีเลยค่ะถ้าเทียบกับไพ่คนไทยทั้งหมดที่เปิ้ลเคยซื้อมานะเปิ้ลว่าของเขาดีเลยแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใบมันไม่ได้ลำบากในการกรีดสำหรับเปิ้ลนะแต่ว่าโอเคถ้าใครแบบมือเล็กหน่อยแบบผู้หญิงมือเล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อาจจะยากนิดนึงอาจจะต้องใช้วิธีการเหมือนเขาเรียกนะแบ่งแบ่งสับอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะช่วยได้เนาะอืมหน้าไพ่ก็สวยงามค่ะอืม นะเนี่ยมันเป็นหน้าไพ่นะสวยงามก็จะมีความหมายที่แบบลึกซึ้งนะต้องบอกแบบนี้นะตอนที่เปิ้ลทำคลิปอันนี้ให้ดูอะด้วยความว่าเป็นสำรับที่สองใช่ไหมคะที่เขาออกมาชุดแรกเนี่ยที่เป็นเบอร์หนึ่งถึงหกสิบสี่ซึ่งเขาออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะเขาก็จะมีคู่มือให้แต่ว่าในกล่องอาจจะไม่มีคู่มือให้นะต้องบอกว่ามาเนี่ยมันจะมีแต่ไพ่เลยเนี่ยเห็นไหมเป็นกล่องแล้วก็มีไพ่มาแค่นี้ไม่ได้มีคู่มือไม่เหมือนไม่เหมือนสำรับต่างชาติหรือว่าบางสำรับที่เขาจะมีคู่มือมี booklet ให้เนาะอันนี้ไม่มีค่ะเขาจะเหมือนมีกลุ่มให้เราเข้าไป add เนาะแล้วเขาก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ที่บอกความหมายคร่าวๆแต่บอกว่าออมถ้าอ่านแล้ว จำเป็นต้องอ่านไหมก็ถ้าอ่านไว้ก็พอจะได้ความหมายบ้างนะแต่ว่าคุณสามารถตีความลึกกว่านั้นได้อย่างเช่นดูตามหน้าไพ่ เนาะแล้วสามารถตีความได้มากกว่านั้นก็ได้นะคือไพ่ Oracle อะเสน่ห์ของมันคือการที่เราตีความหมายจากหน้าไพ่ที่เรามองกับคำถามที่เราถามอะไรแบบนี้เนาะเออเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความ มีความแบบ เก๋อะไรอย่างเงี้ยของของไพ่อยู่นะที่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าไพ่ตีความไปแบบไหนเราก็จะรู้สึกไปแบบนั้นได้ส่วนเบอร์ที่หกสิบห้าจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดซึ่งออกมาทีหลังเนอะเป็นไพ่ชุดที่สองเนี่ยทางทางทางเพจเขาหรือคนทำเนี่ยเขายังไม่ได้มีความหมายออกมาให้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามต่อไปแปลว่าตอนนี้ถ้าไพ่หมายเลขหกสิบห้าจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดที่เปิ้ลใช้อะแปลว่าเราใช้เซนส์ส่วนตัวในการดูหรือว่าดูจากหน้าไพ่ไปเลยจริงๆมันไม่ได้ยากค่ะสมมติมีไพ่แบบนี้ใช่ไหมอ่ะเป็นไพ่พ่อแก่เขาจะมีเขาจะมีอืมเขาเรียกนะมีเลขที่อยู่เนาะเนี่ยสังเกตจะมีเลขที่จะมีหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยเนาะแล้วก็จะมีบอกชื่ออยู่ว่าแปลว่าอะไรเนาะพ่อแก่อะหรือบางใบอะอย่างเงี้ยนาทีทองแล้วก็จะว่าเออแปลว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้เงินได้ทองอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะหรือว่าเราดูจากหน้าไพ่ได้อย่างเช่นถ้าเป็นพ่อแก่เอ้ยแปลว่าเรามีความผูกพันกับพ่อแก่หรือเปล่าเราต้องไปไหว้พ่อแก่ฤาษีหรือเปล่าหรือว่าโอเคให้เราคิดถึงครูบาอาจารย์ไหมหรือว่าโอเคถ้าเกิดมีปัญหาให้ไปปรึกษาผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยขึ้นอยู่กับคำถามของเราเนาะที่เราจะใช้นะมันก็เป็นไพ่แบบนี้ซึ่งบางคนอ่ะเปิ้ลเห็นว่าเออเขาไปทำสีที่ขอบกันก็สวยดีนะไม่รู้เขาไปทำที่ไหนเนาะใครรู้ก็มาบอกเปิ้ลด้วยนะเห็นเขาไปทำสีขอบกันแบบเหมือนไพ่เป็นสีแดงใช่ไหมเขาก็ไปทำขอบตรงเนี้ยเป็นสีแดงกันก็ก็สวยเหมือนกันนะคะแต่ว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยเปิ้ลมองว่าไพ่ชุดเนี้ยค่อนข้างจะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเราก็จะแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะรู้สึกว่าถ้าเวลาเราจะทำอะไรเราอาจจะต้องถามไพ่ดูก่อนเนาะอย่างตอนที่เปิ้ลจะทำคลิปที่บอกนะคลิปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอยากจะบอกอะไรเราเปิ้ลก็ถามไพ่นะว่าโอเคอยากจะทำอะไรหรืออยากจะชี้แนะอะไรให้กับใครไหมอะไรอย่างเงี้ยไพ่ก็ยินดีที่จะที่จะมาแบบทำ pick a deck กับเปิ้ลเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ทำคลิปนั้นออกมานะคะอันนี้เป็นคร่าวๆค่ะ ให้ดูไพ่ก็ได้ค่อนข้างสวยเลยนะคือเนี่ย เนี่ยดูสิมีไพ่แบบเนี่ย อันเนี้ยสวยมากเลยดวงสมพงษ์เห็นไหมก็จะเป็นเขาเรียกนะเอ่อมังกรเนอะกับไก่ฟ้านะเป็นไพ่คู่กันอันเนี้ยเห็นไหมสวยงามลายเส้นก็เป็นลายเหมือนแบบ เนี่ยเป็นภาพวาดเนาะที่ดูแบบแต่กระดาษดีค่ะกระดาษเหมือนเป็นกระดาษอาร์ตลื่นๆมันๆนะแต่ว่ามันไม่ได้มันแบบมันมากนึกออกไหมมันเหมือนกึ่งด้านกึ่งมันบอกไม่ถูกนะแต่กล่องโอเคกล่องอาจจะแบบ นะมันเป็นกล่องกระดาษอะก็ต้องเข้าใจนะ เราก็อาจจะต้องรักษานิดนึงไม่งั้นตามขอบมันก็จะเริ่มแบบมีปัญหาเนาะเอออะไรแบบนี้นะคะ ใครสนใจก็ไปตามสั่งได้ใครที่แบบเป็นสายแบบชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบมูอะไรอย่างเงี้ยเออเปิ้ลก็แนะนำไพ่สำรับนี้นะว่าสามารถเอาไปใช้มูได้นะคะ แต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันเนาะมันก็จะไม่เหมือนไพ่ tarot หรือไพ่ oracle อื่นๆทั่วไปนะ อันนี้จบไปสำหรับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครอยากรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณตามไปดูที่คลิปเก่าที่มันแปะลิงก์ไว้ได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็น Oracle อีกอันหนึ่งเนอะอันนี้เป็น Oracle ของต่างชาติเนอะเนี่ยคุณชานาลีนะคะกิฟสันเนอะเขาเป็นคนทำค่ะ ชื่อไพ่คือ tlcforthesoul นะคะ มันเหมือนแบบเป็นจิตวิญญาณเนอะแล้วเป็นไพ่แบบ คือเปิ้ลเห็นมันเป็นดอกไม้เป็นแบบผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะลองซื้อมาดูเนอะว่าน่าจะเอามาใช้ในแบบการดูเกี่ยวกับความรักคำแนะนำเกี่ยวกับความรักอะไรแบบนี้ได้เนาะเป็นไพ่ Oracle ชุดนี้มี สามสิบสาม ใบนะคะ กล่องเป็นแม่เหล็กเออแบบค่อนข้างดีนะคะเนี่ยเป็นกล่องแบบแป๊กๆแบบนี้เนอะ อ่ะเห็นใช่ไหมคะเป็นแป๊กๆแบบนี้เปิดมาค่ะเขาก็ไม่ได้มีคู่มืออะไรนะสำหรับชุดนี้นะเพราะว่าข้างหลังอะความหมายเขาแบบละเอียดอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเหมือนใบที่บอกว่าเป็นเหมือนจดหมายจากแบบคนแต่งเนาะถึงเราเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็ คู่มืออันนี้ค่ะ ความหมายไพ่เนาะก็จะมีเขียนอย่างนี้อยู่ละเขาเลยไม่จำเป็นต้องมีเล่มนะคะเขาก็จะมีเขียนว่าเนี่ยมีเขียนความหมายตรงนี้ละแล้วถ้าเขาไม่เข้าใจอ่ะด้านหลังก็คือจะมีอธิบายอีกยาวมากเลย เราสามารถใช้ความหมายจากในนี้ได้เลย ก็จะสะดวกเหมือนกันนะ คือบางบาง Oracle เนี่ยเขาจะมีคู่มือต่างหากเราก็ต้องไปนั่งอ่านใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ Oracle เนี่ยที่เป็นต่างชาติต่างภาษาเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษเพราะเป็นภาษาสากลส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษอ่ะเราอาจจะมีอุปสรรคกับการใช้ไพ่ Oracle เหมือนกันเนอะถ้าเราตีความภาษาอังกฤษไม่แตกฉานแล้วบางทีมัน abstract เนอะมันเป็นแบบนามธรรมมากๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้เวลาศึกษา ถามว่าเวลาเปิ้ลจะใช้อะเราก็ต้องใช้เวลาศึกษาเหมือนกัน พอเปิดไพ่ขึ้นมาใบหนึ่งเราแบบต้องใช้ความรู้สึกหรือพลังงานพอสมควรในการที่จะตีความหมายให้มันแบบลึกซึ้งเนอะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับเรา เพราะฉะนั้นเวลาเปิ้ลได้ Oracle มาก็ต้องบอกว่ากว่าจะเอามาใช้อะก็ใช้เวลาเหมือนกัน มันจะไม่ได้ง่ายเหมือนแบบ มันก็มีบาง Oracle นะคะที่แบบว่าตีความง่ายเข้าใจง่าย อันนั้นก็จะสามารถใช้ได้เลย แต่บางชุดเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับเขาพอสมควรเนาะกว่าที่เราจะแบบใช้ความหมายกับเขาได้อะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็คร่าวๆสำหรับชุดนี้เนาะอันนี้เปิ้ลยังไม่ได้ใช้เลยก็เลยผ่านไปก่อนนะคะ ต่อมาเป็นชุดนี้เลย อันนี้เป็นไพ่ tarot แล้วสวยมากเลยเนาะแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยเปิ้ลจำไม่ค่อยได้คือประมาณแบบ ห้าหกร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่ไปเนี่ยอันนี้เปิ้ลซื้อที่ คิโนะคุนิยะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยได้มาเนี่ยจริงๆได้เซ็นทรัลเวิลด์หมดเลย อันนี้ก็เซ็นทรัลเวิลด์นะคะแล้วก็ไพ่ที่เป็น Oracle อันเนี้ยก็เซ็นทรัลเวิลด์เหมือนกัน สามชุดเนี้ยคือได้มาจากเซ็นทรัลเวิลด์พร้อมกันนะแต่ว่าไพ่ Oracle ที่เป็นญาณโลกอันเนี้ยค่ะก็คือสั่งมาทางเว็บเนาะเป็นของคนไทย อันนี้ต่างหากนะคะก็เลยเหมือนแยกจากกัน อันเนี้ยคือไปปุ๊บเจอแล้วเหมือนแบบน่าจะเพิ่งออกใหม่ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกล่องสวยจังเลยอ่ะเป็นสีแบบน้ำเงินทองทองเนอะอะไรเงี้ย แล้วพอซื้อราคาไม่แพงด้วยใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าโอเคมันเป็นไพ่ที่ใช้ inspiration มาจากเหมือนแบบนิทาน แบบเรื่องเล่าความเชื่อปรัมปราอะไรเงี้ย เออก็คิดว่าน่าจะสวย พอเปิดมาค่ะ คือแบบกล่องก็ดีมากเลยนะ เห็นไหมเป็นกล่องแบบกล่อง art art นี่แหละข้อดีของไพ่ต่างชาติจริงๆมันอยากให้คนไทยทำทำกล่องไพ่ได้สวยแบบนี้นะถ้าทำได้นะแต่ว่าด้วยความว่าไพ่อันเนี้ยเปิ้ลมีใช้แล้วเนอะอันเนี้ยมีคลิปที่เปิ้ลทำแล้วเหมือนกันนะคะตามไปดูได้ค่ะมี pick a deck ที่เปิ้ลใช้แล้วนะเดี๋ยวเปิ้ลจะแปะลิงก์ไว้ให้ตามไปเล่นดูได้ว่าเออหน้าไพ่เป็นยังไงได้ความหมายแบบไหนเนาะ อันนี้มีใช้แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เรียงแล้วเนาะกระดาษก็คือจะแบบเนี่ยสังเกตหลังไพ่เห็นไหมมองเห็นไหมคะมันจะเป็นกระดาษแบบเหมือนเป็นตารางตารางเนอะเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบ มันก็จะเหมือนแบบ แข็งแข็งหน่อยเป็นกระดาษแบบดีอะดูแล้วแบบแล้วรูปไพ่ก็น่ารักเนี่ยขนาดห้าเหรียญยังน่ารักเลยเห็นไหมปกติห้าเหรียญมันจะเป็นขอทานแบบไม่อันนี้ยังแบบแบบตุ๊กตาแม่ลูกดกอะนึกออกมาคือแบบน่ารักเนี่ยดูหน้าตานะจะแบบดูไพ่คือแบบสวยเลยค่ะต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่ามันจะเป็นภาพแบบถ้าเราเป็นคนที่ชอบแบบวอลต์ดิสนีย์เป็นคนชอบการ์ตูนนิทานอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าเนี่ยมันจะเป็นไพ่แบบ เป็นธีมแบบนิทานอะไรอย่างงี้เนาะเนี่ยจะเป็นไพ่แบบน่ารักน่ารักแล้วกระดาษก็ดีมากนะนะคะก็แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าแต่ละใบเนี่ยเขามี inspiration มาจากนิทานเรื่องอะไรอะ booklet เขามีอืมนี่แหละข้อดีของการที่เราแบบซื้อแบบไพ่ tarot ของต่างชาติส่วนใหญ่เขาจะมี booklet เนาะอย่างเงี้ยเขาจะมีบอกค่ะว่า เนี่ยว่าที่มาของไพ่นะอย่างเงี้ย ว่าอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้เห็นไหมคะ The Lovers อันนี้ inspiration เนี่ยเขาบอกว่ามาจาก Beauty and the Beast นะเออมาจาก Walt Disney เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อ่านความหมายจากไพ่ตรงนี้ได้นะคะว่าความหมายเนี่ยแปลว่าอะไรเนาะซึ่งซึ่งไพ่ปกติเนี่ยที่เขามี booklet มาให้อะส่วนใหญ่เนาะที่เป็นของยุโรปเนี่ยบอกเลยว่าเขาจะมี upside นะ upright นะก็คือเป็นเหมือนแบบไพ่หัวตั้งเนอะกับ reverse นะคะก็คือเป็นไพ่หัวกลับคือถ้าเราสามารถใช้ไพ่หัวตั้งหัวกลับได้เราใช้ความหมายตามนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเวลาอ่านหรือเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจในการอ่านถามว่าเราสามารถใช้ความหมาย original เจ็ดสิบแปดใบได้ไหมก็บอกว่าคุณสามารถใช้ได้นะเพราะเปิ้ลใช้มาแล้วเนอะโดยที่เปิ้ลยังไม่ได้อ่าน booklet แล้วเปิ้ลเอาไปใช้เลยนะตามคลิปที่เปิ้ลบอกนะก็สามารถใช้ได้ได้ความหมายที่โอเคเหมือนกันแต่ถ้าเรามีเวลาแล้วเราอยากได้ความหมายที่มันแบบลึกซึ้งมี gimmick special เข้าไปอีกเราสามารถอ่านในคู่มือได้เลยนะคะไพ่สำรับเนี้ยก็ต้องบอกว่าน่ารักทีเดียวมีหลายคนที่แบบเปิ้ลเห็นละเริ่มเห็นว่ามีคนไปซื้อมาแบบมาใช้ละราคาไม่แพงแล้วก็กระดาษดีค่ะใครอยากสะสมอันนี้เปิ้ลก็แนะนำนะไพ่สำรับเนี้ยดีจริงๆนะโอเคค่ะ สุดท้ายกับกล่องใหญ่โตอลังการกล่องนี้นะคะ theshadowland Tarot นะคะ อันเนี้ยเมื่อกี้พูดผิด ตอนแรกเปิ้ลบอกว่าเราได้จากคีโนใช่ไหม ไม่ใช่ เปิ้ลได้จากเซ็นทรัลเวิลด์เหมือนกันวันเดียวกันแหละ แต่ว่าเนี้ยเปิ้ลได้จากเอเชียบุ๊กแต่ว่าเอเชียบุ๊กค่ะได้จากตรงกลางที่เขาจัดบูธเนาะ เหมือนเขาแบบเอาของมาลดราคาอะไรเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยเป็นไพ่ที่เปิ้ลรู้สึกว่า คือเหมือนเขาบอกว่าเออมันมีตำหนินะ อาจจะเป็นที่กล่องหรือจากที่ไพ่หรืออะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปดูแล้วลดราคาพิเศษแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ซึ่งเปิ้ลไม่แน่ใจว่าตอนนี้แบบยังมีอยู่ไหมนะ แต่ว่าโอเค ตอนแรกเราก็ไม่ได้จะซื้อเนอะ แต่ว่าพี่ที่ไปด้วยกันก็บอกว่าซื้อเถอะเหมาะกับเธออะไรอย่างเงี้ย เปิ้ลก็เลยอ่าโอเคได้ แล้วกล่องก็ ไฮโซอลังการค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องแม่เหล็กเหมือนกันเห็นไหมเป็นแบบแป๊บๆเนี่ยเปิ้ลชอบความที่กล่องเป็นแบบเนี้ยของของไพ่ต่างประเทศเนาะ คือถ้าเกิดว่าไพ่ไทยทำได้จะดีมาก อนาคตถ้าเกิดเปิ้ลมีโอกาสได้ทำไพ่เนาะ ก็เราจะทำกล่องให้มันดีๆเนาะ อันนี้ก็คือหนังสือคู่มือก็คืออลังการเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะมีเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นกระดาษมันๆด้วย เขาก็จะอธิบายไพ่เหมือนกันเลย ละเอียดชัดเจน เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อไพ่แล้วไม่แน่ใจว่าจะตีความหมายได้ไหม ก็ต้องบอกว่าจริงๆเขามีคู่มือให้เนาะ เราสามารถอ่านได้เนาะ แต่ว่าเราอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ หรือว่าไม่แตกฉานกับคำคำตอบอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถไปเรียนได้เนาะ อย่างที่เปิ้ลบอกเนาะว่าเปิ้ลอะมีให้เรียนฟรีนะใน YouTube นะ มีคลิปเยอะแยะเลย สามารถไปตามเรียนได้นะสำหรับคนที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะจ๊ะ โดยที่ไม่เสียเงิน นะ ความเก๋ของมันนะคือเห็นไหมเป็นไพ่ขอบทองค่ะ คือตอนแรกเปิ้ลเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่ขอบแหละที่มันแบบมีปัญหาเนาะ เพราะว่าสีมันไม่เรียบอะไรเงี้ย แต่จริงๆในไพ่อะพอเราได้กลับมาแล้วเราเอามาใช้เราถึงรู้ว่าเออมันมีไพ่บางใบที่มันก็แบบเหมือนแบบมีมีแบบด่างพร้อยนิดนึง ซึ่งจริงๆถามว่าใช้ได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันใช้งานได้ตามปกติเนาะ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเนาะ แต่ว่าชุดเนี้ยเปิ้ลยังไม่เคยเอาไปใช้เหมือนทำคลิปเลย เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีคลิปสำหรับทำอันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะตามแบบ เขาเรียกอะไรเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนอะทุกครั้งที่เปิ้ลจะรีวิวไพ่คราวที่แล้วที่เปิ้ลรีวิวไพ่เก่าเนอะชุดก่อนหน้านี้เราก็มีการทำเหมือนแบบตอบคำถามห้าคำถามอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันเนี้ยเปิ้ลก็จะทำด้วยก็แล้วกันถึงแม้ว่าเราจะรีวิวสี่สำรับเนอะก็ถือว่าเป็นท้ายท้ายคลิปแล้วกันว่าเราใช้สำรับนี้ก็แล้วกันในการที่จะเหมือนเหมือนเหมือนตอบคำถามเนอะใครมีคำถามในใจห้าคำถามเนอะเราก็เลือกว่าเราจะถามคำถามอะไรกับคำตอบเบอร์ไหนอะไรเงี้ยเราก็ลองดูค่ะว่าตรงกับใจคุณไหมเนอะเออมาใช้ชุดนี้เพราะว่าชุดนี้เปิ้ลยังไม่ได้ทำ pick a deck เลยเอ่อเอามาลองใช้ดูกันเนาะอันนี้จริงๆแต่อันนี้เปิ้ลมีใช้ไปบ้างแล้วนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เรียงไพ่เหมือนกันนะไพ่ค่อนข้างน่ารักนะคะมันจะเป็นภาพวาดแบบเหมือนแบบเนี้ย อืมแต่ว่าถ้าบางคนกลัวเปิ้ลก็มองว่ามันก็มีไพ่ความแบบหัวกะโหลกอะไรเงี้ยเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยแต่มันก็น่ารักมันก็เป็นการ์ตูนไม่ได้ดูแย่นะเนี่ยมันก็น่ารักเหมือนกันแต่ว่าความเก๋ของมันคือเพราะว่ามันเป็นขอบทองเฉยๆเปิ้ลเป็นคนชอบแบบไพ่มีขอบเนอะแบบขอบทองขอบเงินขอบแบบว่า ขอบสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็ค่อนข้างสวยค่ะแต่ว่าอะบางคนอาจจะชอบไพ่สไตล์นี้บางคนอาจจะไม่ชอบนะนี่มันเหมือนแบบเป็นลายเส้นเหมือนภาพวาดเหมือนแบบสีสีไม้อะไรอย่างงี้เนาะเออมันก็น่ารักมีความกิ๊บเก๋ ในตัวของมันเหมือนกันก็ดูไม่ยากค่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมสิบถ้วยเนาะอย่างเงี้ยเราก็ดูชัด อันนี้เขาใช้เป็นกระป๋องสีแทนอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะน่ารักดีเก๋ๆเนาะว่าไม่รู้ว่าจริงๆอันนี้มันเป็นการ์ตูนหรือเปล่าเนาะ theshadowland อะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้เนาะเออมันอาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นการ์ตูนแล้วเอามาวาดเป็นไพ่ tarot อะไรแบบนี้ก็ได้นะอืมค่อนข้างโอเคค่ะเจ็ดสิบแปดใบก็หนาเหมือนกันนะเนี่ยหนาเหมือนกันอืมแต่ขอบทองก็สวยงามดีค่ะก็ค่อนข้าง ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะว่าจริงๆแล้วกล่องเนี้ยเปิ้ลรู้สึกว่ามันพันแบบ พันปลายๆมั้งแล้วลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณพันต้นๆที่เปิ้ลได้มานะพันแบบจึ๋งนึงอ่ะพันนิดเดียวอะไรเงี้ยก็อ่ะก็เลยได้มาแต่ว่าถ้าให้แนะนำเลยจริงๆนะเออเปิ้ลว่าไพ่เมื่อกี้ ไพ่ชุดเนี้ยแนะนำเพราะว่ามันแบบห้าหกร้อยอะแล้วมันน่ารักมากแล้วกระดาษดีมากเลยนะเลยแบบเออเนี่ยเป็นมือหนึ่งด้วยไม่ได้แบบไม่ได้มีอันนี้คือแบบออกมาจากช็อปแบบสวยงามแบบเพลิดพริ้งเลยไม่ได้มีอะไรที่มีตำหนิเลยนะในราคาหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะแต่ว่าโอเคคุณไปหาได้เลยที่เอเชียบุ๊กหรือคิโนคุนิยะก็ได้นะคะหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้สองที่เนี้ยเปิ้ลก็เห็นเขามีสั่งหนังสือออนไลน์นะเพราะฉะนั้นคุณก็สั่งไพ่ออนไลน์ได้เช่นกันนะจ๊ะอ่ะโอเคเรามาเข้าเรื่องหลังจากที่เรารีวิวไพ่มันเป็นการรีวิวไพ่แบบคร่าวๆเนอะเปิ้ลก็ไม่อยากเสียเวลาการรีวิวรีวิวไพ่แบบเยอะเกินไปเนอะแต่เราจะมาดูท้ายคลิปละอันนี้เรามาเป็นคำถามห้าคำถามดีกว่าเนอะว่าคุณมีคำถามอะไรอยากจะถามไพ่เปิ้ลจะบอกคำตอบให้นะแล้วเราก็เอาไป match กันเองเนาะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะกับคำถามเนาะเปิ้ลจะมีห้าคำตอบให้นะเหมือนเดิม match กับคำถามของคุณใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ยังไม่เคยเล่นแบบนี้เนาะคือคุณอาจจะมีคำถามน้อยกว่าห้าคำถามก็ได้แต่ maximum คือห้าคำถามนะคะแล้วก็เลือกคำตอบของคุณค่ะสมมุติว่าอ่ะสมมติเรามีคำถามเดียวเนาะเราอยากถามว่าคนรักเก่าที่เรารออยู่จะกลับมาไหมอ่ะสมมติอย่างนี้แล้วคุณก็เลือกว่าคุณอยากจะได้คำตอบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันไหนสมมติคุณเลือกอันที่อันที่สามเนาะคุณก็รอค่ะว่าอันที่สามแปลว่าอะไรเนาะก็จะเป็นคำตอบของคุณแต่ถ้าใครมีสองคำถามอ่ะคุณก็เลือกไปว่าเอาคำตอบที่สองคำตอบที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียงนะแล้วก็ถ้าเกิดคุณมีห้าคำถามคุณก็ไล่ไปได้ค่ะแล้วก็จะอันไหนแมทช์กับคำตอบเบอร์อะไรก็สามารถทำได้เนาะเออถือว่าเป็นกิมมิคสนุกสนุกจากการรีวิวไพ่ก็แล้วกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะเป็นการเหมือนแบบปฐมฤกษ์เนอะในการเปิดไพ่แต่ละครั้งนะเปิ้ลก็จะถือเป็นแบบ หลักการปฏิบัติละกันทุกครั้งที่เปิ้ลรีวิวไพ่เนี่ยก็ตามดูละกันท้ายคลิปเปิ้ลก็จะมีการเหมือนตอบคำถามห้าคำถามอะไรอย่างเงี้ยให้เสมอละกันคำถามแรกค่ะเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลาอ่ะไพ่อยากจะตอบอะไรคะเปิดขึ้นมา หนึ่งเหรียญแปลว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะไพ่หนึ่งเหรียญถ้าถามว่าคุณจะมีโชคเรื่องการเงินไหมมีนะเพราะมันเป็นไพ่เหรียญถ้าถามว่ามันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไหมมีนะคะแล้วก็เป็นเป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคงด้วยถ้าอยากจะถามว่าเริ่มงานใหม่ดีไหมเปลี่ยนงานดีไหมก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมีความมั่นคงแต่ทุกอย่างมันจะเป็นไปแบบช้าๆนะต้องบอกแบบนี้ถ้าถามว่าความสัมพันธ์เขาคิดยังไงกับคุณคนนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ความสัมพันธ์มันเป็นเหรียญอยู่เนอะแปลว่าต้องใช้เวลาในการดูอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อนถ้าถามว่าจะมีการเหมือนแบบกลับมาเริ่มต้นกันไหมอ่าก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันแต่ว่ายังไม่เห็นชัดว่ากลับมาเป็นคนรักกลับมาเป็นยังไงเพราะมันไม่ได้เป็นไพ่ถ้วยเนอะก็ต้องบอกว่าเหมือนมีการกลับมาเริ่มพูดคุยกันอะไรแบบเนี้ยได้นะคะอันนี้สำหรับใบแรกนะ ใบที่สองคำตอบคือ ปึ๊บ ไพ่ออกมาว่า temperance แปลว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะถ้าถามว่าจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานไหมมีมีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไหมมีมันอาจจะต้องมีอะไรที่คุณว้าวุ่น เข้ามาให้คุณต้องแบบจัดการเยอะแยะเนาะในเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกว่ามันจะมีความยุ่ง อาจจะมีการต้องเจรจาพูดคุย ให้ระวังอารมณ์ให้ดีนะคะสำหรับใครที่ถามคำถามในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะอาจจะมีความว้าวุ่นใจได้นะอารมณ์แปรปรวน มีอะไรต้องทำเยอะมีเกณฑ์เดินทาง ใครจะเปลี่ยนงานได้ไหมมีเกณฑ์เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะมีการโยกย้ายที่อยู่ด้วย ถ้ามีใครถามถึงนะ ถ้าถามถึงความรักความรู้สึกนะยังไม่นิ่งต้องบอกแบบนี้นะยังไม่นิ่งมันยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะคะอ่ะ คำถามที่สามมา คำตอบคือ Justice ค่ะ อืม มันน่าจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานมากกว่าเนาะ Justice อะถ้าถามว่าการงานจะก้าวหน้ารุ่งเรืองไหมอะไรแบบนี้ค่อนข้างมั่นคงดี ใครมีคดีความฟ้องร้องมีโอกาสชนะนะคะ ถ้าเราเป็นฝ่ายโจทก์เนาะเป็นคนเป็นคนฟ้องนะคะ อาจจะไปข้องเกี่ยวกับธุรกรรมสัญญาอ่าถ้าใครถามว่าจะได้งานใหม่ไหมมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เซ็นสัญญานะ แปลว่าคุณจะได้งานใหม่นะคะ ถ้าเกิดถามว่าจะโปรโมทไหมก็มีเกณฑ์ได้โปรโมทก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นไพ่ที่ดีสำหรับคนที่ทำงานละกันเนาะในเกี่ยวข้องกับการงานเนาะมีการก้าวหน้า มีการโปรโมทได้งานใหม่ มีความมั่นคงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยเฉพาะราชการเนาะหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารก็จะค่อนข้างก้าวหน้าดี ถ้ามีคดีความฟ้องร้องเนี่ยก็สามารถดำเนินไปได้ค่ะ ถ้าเกิดใครจะจดทะเบียนแต่งงานก็แต่งได้ ถ้าใครจะจดทะเบียนหย่าก็มีเกณฑ์หย่าได้อะไรเงี้ยเนาะเหมือนอะไรที่เป็นธุรกรรมเกี่ยวกับเอกสารสัญญา คุณจะมีเกณฑ์ได้ทำนะ ส่วนใครที่เป็นแฟนกันหรือว่ามีความรักแล้วคนนี้คิดยังไงกับเราเปิ้ลมองว่าเป็นเพื่อนๆไปก่อน อืม Justice เนี่ยเป็นไพ่เหมือนกันเป็นเพื่อนไปก่อนเป็นเพื่อนยาวๆ ถ้าจะคบอะเปิ้ลคิดว่าต้องเป็นเพื่อนกันมานานแล้วถึงจะแปลเปลี่ยนไปเป็นความรักเนาะเหมือนแบบ คบคบคบไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนใกล้ชิดแล้วก็กลายเป็นความรักอะไรแบบเนี้ยได้เหมือนกันเนาะอืม ส่วนถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะ ให้ระวังโรคผิวหนังกับโรคไตนะ อย่ากินเค็มใครแบบว่าระวังภูมิแพ้แล้วแบบ ผดผื่นคันสิวเสออะไรขึ้นได้นะสำหรับ Justice นะคะอ่ะคำตอบที่สี่มา ไพ่อะไร Queen of Cups ตอนนี้คุณอาจจะเหมือนแบบ ถ้าถามว่าชีวิตเป็นยังไงต้องบอกว่าราบเรียบเรื่อยๆ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ ส่วนใหญ่อยู่บ้าน ถ้าถามว่าเราเหมือนแบบจะได้งานใหม่ไหมไม่นะ ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิม ต้องบอกว่าคุณเป็นยังไงจะเป็นอย่างนั้นนะช่วงนี้นะ คือถ้าหางานใหม่ก็ยังไม่ได้ ถ้าคุณว่างงานอยู่ก็อาจจะยังอยู่บ้านอยู่อะไรแบบนี้เนาะ ยังไม่ได้กลับไปอะไรมากเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่บ้านก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆเนาะ ไม่มีการแข่งขันไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไร ถามว่าเรื่องการเงินก็เรื่อยๆ แต่ถามว่าเห็นไหมคนนี้เขาก็ดูมีความสุขดีเขาทำเพลงเห็นไหมคะเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแบบนี้เนาะแปลว่าก็มีความสุขตามอัตภาพต้องพูดแบบนี้ ความรักก็รักกันดีค่ะ ถ้าถามว่าเขาคิดถึงเราไหมก็ต้องบอกว่ามีความคิดถึงเนาะแต่ว่าคุณอาจจะ emotional ได้นะ มันอาจจะมีความน้อยใจได้ ถ้าคนที่เป็นคู่กันให้ระวังความน้อยใจก็แล้วกันเนาะมันอาจจะมีอารมณ์เหมือนแบบขี้งอนน้อยใจเอาแต่ใจอะไรอย่างนี้ได้เนาะแต่ว่าโอเค โดยรวมก็ happy ยังรักกันดีอยู่อะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดถามว่าเขาชอบเราไหมก็มีเกณฑ์ที่เขาจะชอบเราค่ะ เพราะเป็นไพ่ถ้วยเนอะอะคำถามสุดท้าย มา ปึงคำถามสุดท้ายอะไรเนี่ยห้าดาบแหมตอบมา สามสี่ ข้อเนี่ยคือดีหมดเลยนะมาจบที่ข้อที่ห้านะถามว่าห้าดาบเนี่ยไพ่ต้องบอกว่ามันมีความมีอีโก้เนะคุณอาจจะไม่มีใครช่วยเหลือถ้าในเรื่องการงานอาจจะต้องฝ่าฟันตามลำพังเนาะไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบตัวเท่าไหร่ต้องเหนื่อยหน่อยแต่ถามว่าฝ่าฟันไม่ได้ไหมเปิ้ลมองว่าได้นะถ้าเกิดว่าคุณเคยเป็นแบบคือคุณจะมีความเป็นนักสู้แหละแต่ให้ระวังอีโก้ละกันต้องบอกแบบนี้ว่าถามว่างานเนี่ยมีอุปสรรคไหมมีแล้วคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยต้องทำคนเดียวไม่มีใครให้ความร่วมมือเนอะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือระวังคำพูดระวังความที่เหมือนแบบเรามั่นใจในตัวเองเกินไปแล้วพอเราเหมือนไปพูดอะไรแล้วเหมือนไปขัดแย้งกับคนอื่นอ่ะมันจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณเองได้เพราะฉะนั้นระวังคำพูดอารมณ์ความคิดให้ดีนะคะถ้าเกิดถามในเรื่องการงานเนาะส่วนในเรื่องความรักมันอาจจะยังมีอุปสรรคเนาะมันมีความอีโก้ใส่กัน มีปัญหาในเรื่องการพูดคุยกันหรือไม่ก็มีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคุณอะไรแบบเนี้ยได้เนาะเพราะฉะนั้นห้าดาบมันเป็นไพ่ของการปะทะค่ะเป็นไพ่ของการที่มีการแบบมีอุปสรรคอะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใจร่มๆนะให้ระวังเรื่องคำพูดอารมณ์ให้ดีละกันสำหรับห้าดาบนะคะโอเคจบไปแล้วกับห้าคำถามเป็นไงไพ่ถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ tarot เห็นไหมหน้าไพ่ไม่เหมือนปกตินะคุณก็สามารถทายความหมายได้ไม่ยากเลยนะคะวันนี้รีวิวสนุกสนุกเบาๆแบบนี้ละกันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้เนอะที่แบบมีการรีวิวไพ่ใหม่ที่เปิ้ลได้มานะแล้วก็มีการทำท้ายคลิปอะไรคำถามคำตอบอะไรแบบเนี้ยถ้าชอบก็ช่วยกันกด subscribe คอมเมนต์นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เปิ้ลด้วยนะแล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับการที่เปิ้ลมีไพ่รอบหน้าแล้วกันเนาะโอเคค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ